สบายดีพี่น้อง บรรยากาศสายๆตอนเที่ยงเด้อ <laughs> กลับบ้านเด้อกลับลาวเด้อเด็กผู้สาวเพิ่นกลับลาว
กลับลาวเด้อ
บรรยากาศ มืดมัวๆจะเป็นไปได้ กลับลาวแล้วขิง พาน้องขิงกลับบ้าน ถ่ารถเด้อพี่น้องนั่งถ่ารถเด้อ รถยังบ่มา ถ่ารถคนก็บ่ได้หลายปานใดเด้อเท่านี้แหละ คนอยู่นี่ก็ได้บ่หลาย รอแป๊บจักหน่อยพู้นแหละรถมา
อ่า
นะพี่น้อง
ฮอดแล้วเด้อ ตลาดหลักแปดหลักเปิด
มาหอดตลาดลักแตกแล้วเด้อ
อืม
หาซื้อมากินก็สิได้หยังมากิน <laughs> เลาะก็จักสิได้หยังมากิน
เนื้อหมอเนื้อหมูได้ซะแม่
ความดันเลยความดันจังเมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้จังมาจะหมก
อะไรงามหลายนั่นน่ะ
จะมาย่องนะโตหันงามคือเก่าอยู่นะโตหัน
เก้าว่านงามกว่าเก่า
อ่า
ปีได้ก็ซ้ำเก่าสะออนโต
พากันย่องกันแล้ว
ยังไม่ซอยยังเด้อเฮ้ย เป็นอดซะก่อน
จะมาแต่หมกพู
มาจะหมก หารถจะสิกินหยัง
นี่นะ
เลือดนี่ ไปต้ม
หึ
เมื่อเมื่อแม่ไปซื้อก้อนเลือดก็คืออยากกิน ซื้อแน่อันนี้
จะสิเอาไปต้มบ่
ก้อนเลือดละ ขายในใดอันนี้
ก่อนหาพัน
อืม ตรงนี้
ถั่วงอกนำ จะสิเอามาต้มบ่
เออจะมาต้มแซ่บ
อ๋อต้มแซ่บกินต้มแซ่บก่อนเลือด
ฮะ บ่บ่เอา ใช่เด้ออันนี้สามสิบบ่ล่ะ ก็เชื่อไม่เอาสามสิบ ฮะ ไม่เอาบ่บ่ได้เอาเนาะ เท่าไหร่ เอาโลนึงล่ะ
ซื้อใส่หมู
ซื้อใส่ก็พี่น้อง
เอ้า
ซื้อใส่ก็พี่น้องโลนึงหาสิบพันกีบ
ได้แล้ว
เอาล่ะ ปลาโคปลาน้อง
ปลาขอ
ทงอะไร
ห้าสิบแม่ปลาคอนะ
ห้าสิบ
สี่สิบก็ได้ ลดได้ไหม
สามมาได้ไหม
สามห้า
สามจ้ะ ได้ว่าสามค่ะ
ได้แต่สามห้าได้ห้าพันกี่พัน
ได้สามห้า
เอาน้ำลาวบ่
เออเอาเอา
ไปปน
ถือปลาโคกับพี่น้อง โคเมื่อปีเนี่ย ไปเอาไว้ทางเอากัน ห้ากระสอง ออกเมื่อพี่น้องมาเนี่ย จัมโบ้คันนี้เมื่อส่งแม่มอนหอดบ้านถึงที่เลย ถึงที่เลย นี่เพิ่นสิมาส่งหอดบ้านเลย สามร้อยบาทหอดบ้าน <laughs> สำบาย เอออาย เมื่อน้ำกัน
เบอร์บ่
เออเบอร์โทรบ่นี่ เออเบอร์โทรแจกเบอร์พี่น้อง บัดแม่มอนไปเมื่อหนาเมื่อในสิได้โทรเพิ่นสำบายบัดจากเมื่อบ้าน เพิ่นมาส่งถึงที่เลย คักนะ ได้เห็นสเปอร์รถกันใจดีได้บ่นี่นะ กันเอง ไปแบบ สบายไปซั่นซะ มาส่งขวัญเพื่อนสามร้อยบาทบ่แพง
ไปพอมาเนาะ
พอไปพอมา ไปเมื่อนำกันพี่น้อง อัปเดตเส้นทางเมื่อเลยเด้อนี่เด้อ อัปเดตเส้นทางเมื่อเลย อาบรักเป็ด ไปเมื่อพี่น้อง จากตลาดรักแปดไปบ้านแม่ม้อนก็บ่ไกลดอกหอดบ่สาวโลหอดเนาะหอดสาวโลดอกรักสาวหกนะหอดของสาวโลนะ แม่ประมาณสาว ประมาณนี้แหละ ออกไปแล่รถเข้าเดียวก็หอด เจ้าของรถก็ สวยใจดีทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องเอ้ย สามีเพิ่นภรรยาเพิ่น ไม่ได้ยังได้ไปตลาดกันเลยได้ใส่หมูมาปิ้ง เออเท่านี้แหละเออใส่อ่อนใส่เครื่อง นี่ทางเขาถาดอีห้างเด้อพี่น้องทางเขาถาด อีหังเพิ่นเฮ็ดบุญละเด้ออยู่ในน่ะกำลังเริ่ม บุญพระธาตุอีหังแล้วแม่หมอนสิถาไปมื้อสุดท้ายดอก นี่ละทางเขาพระธาตุเขาพระธาตุอีหังเลยนี่ อีกบ่ดนก็ฮอดบ้านแม่หมอนนี่ ทางเมือง บรรยากาศ บรรยากาศสดใส เพิ่นลงไปซื้ออัน กาแฟนมบะทางนั้น จอดซื้อกาแฟนม <laughs> เพิ่นอยากกินกาแฟนม แม่มอนเมื่อมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีเด้อพี่น้อง ซื้อตัวรถแล้ว ซื้อตัวรถแล้วบัด รถตู้มาไปไปคนละห้าสิบบาทเพิ่นว่าอืม ห่วยขี้ข้านถ่ารถเมล์เพื่อรถเมล์สิออกเนาะ บ่ได้แล้วไปไปเมื่อขึ้นรถตู้ คนละห้าสิบบาทมาอีกผู้ที่เสียอันสองร้อยบาทค่ารถ <laughs> เสียค่ารถคนละสองร้อยบาท มานี่ เฉพาะรถจัมโบ้อีกไปไปสิมาส่งฮอดบ้านเมื่อไซเมื่อเซโนรักษาหก ไปสามร้อยเพิ่นว่าเมื่อฮอดเฮือนเลยเพิ่นว่าอ่าโอเคซั่น <laughs> ง่ายนะทางนี้ก็ได้ ไปไวมาง่ายปุบปับว่าซั่นซะ สบาย ธรรมดาคันสิแลกเงินแลกอยู่บนเขาแลกเปลี่ยนเงินตานะเขาสิมีเงินน้อยให้มีเงินบาทให้ คันซื้ออัน ร้านค้าแบบนี้นี่มันยากได้ร้านค้าแบบนี้เขาบ่มีเงินบาทให้ เขาสิแลกเป็นเงินกีบหันเดบ่มีฮะ เพิ่นว่าบ่มีเงินบาท
เลิกเดินกับมาท่านบ่อยากมาก็นอนเฮือนเฮา
อันนี้อันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง มาส่งฮอดเฮือนถึงซาน ถึงที่ทับ อยู่เนี่ยลูกชายอยู่หัน เออ
แล้ว
เออมาท่านี้แหละอ่ะโอเคบายบาย เออสนาเจอกัน เออเออเฮ้ยจะแม่นจบมาส่งฮอดเฮือน คน บ้ากับเขามาอยู่ในเฮือนอุกอ่างเด้พี่น้องเอ้ยจักมาแต่ไสอันนี้ จักมาแต่ไสอันนี้อุกอ่างเด้ มาในเฮือนนี่
มาทางนั้นแหละ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกแล่นหับเลยดุกดิก เขาไปเมียน บรรยากาศหน้าบ้าน อ่าโชคดีโชคดี <laughs> เอ้ยเอ้ยจะเป็นจบแท้ๆใจดีทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องเอ้ย ขี่แต่ดานมาสามร้อยบาทเสียอะไรซะ พอมา เป็นเงินกีบกระแสนแปดสิบพันกีบมันไปง่ายมาง่ายมันก็มาหลดแล้วเนาะบ่ต้องถานั่นถานี่นะสบายอืม มาหอดเทือนถึงซานตลอดปลอดภัยหอจุดที่ไม้ เออเพิ่นปลูกมะเขือใส่นี่ มะเขือข้างกบหมักเล่น เอามาแต่เฮือนน้องอุ่น อืม บรรยากาศ ไม่วนไปสี่หามือคือว่าไปหึงแท้ๆได้ แท้สี่หามือได้ไปวันที่หก <laughs> ไปวันที่หกกลับวันที่สิบหอดบ้านทั้งเฮือน อยู่ดีมีแฮงพระเจ้าให้พรพี่น้อง คำบุญสู้เนาะ
ขาย
วันนี้ก็เข้ามาในเฮือนพี่น้อง
แบบโบราณไหนใช่จะไหมเอ้ผมเล็กเลย
มาเบิ่งล่อลูกชายข่อยเด้อ อันนี้ก็ศิระเดชศิระเดชสบายดีเพื่อนลุงเลยเออ
โลจ้าสบายดี
ที่ก็เสร็จแต่ไม่ได้
เออ
ที่เสียมัน
ถึงขั้นใดแล้วล่อนี่
เขาอัดเอาอยู่ในแบบอัน
โอ้
ไปเอามาเฮือนเจ้าบักเวกเจ้าบริสุกลิ้นก็สิอัดอะไรข้างมันอยู่
อันนี้ฮะ
แล้วก็สุกแลนมากแล้วเนี่ยนิ้วมันตีนมันเข่า
เออเบาอยู่นะบนักนะเอ้ยสุกมวนตัวนี่เออ
เบา เห็นนั่นหลอกไว้นี่ไง
เพิ่นมาวันนี้ล่อแล้วเลย
บริตอกไปได้นี่ครับเอาไม้ใส่ไหมเข้าเลย
เออซบ เออซบไปซื่อๆ
ว้าวเอาไม้มันง่ายมันง่าย
เอาตารางยางดำมาเลยมากันเล็กน้อยตีนน้อยครับ
เออ
โอ้ได้มันมีอยู่
เออคัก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 
เขาไปแล้วเขาสูบลิ้นเขาอีกันนะ ยันตีนเขาเขาอยู่รอสิกันไว้อยู่
ได้ล่อสุกแล้วบาทในเบื้องในความสามารถทฤษฎีประดิษฐ์สร้างสะเบิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาคันเอาคัดมันงามงามมันก็สิงาม
นะ บ่ได้ต้องมีหูกระตอกหูกระต่ายด้วยนะเราเห็ดนี่
แล้วคนมาเนี่ยไฟขึ้น
เอ
ไฟมันขึ้น
อ ป้าแน่นอะไร
หมดกันแน่แล้วมันบ่ทิ้งแล้วนี่
โพน เออธรรมดานั่นล่อนี่มันมีหูกระต่ายหนีบเนาะใส่สีเนาะ
มันบ่แน่มัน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 หูกระต่ายมันบาง
เออบน หูกระต่ายมันยังได้รุดออกได้
บอกมันอยากหักแผลแหละเนาะนี่
เออคัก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 
มันบางไงมันมันบางไงนะแต่เดี๋ยวนี้แล้วมันแหน
คักอะไร ได้ล่อสุกพื้นแล้วบัดนี้
บางครั้งมันก็ตัดไม้ไปแล้วมันเสียไปสุกไปนะ
เออ
ไปตัดไม้ไป
แล้วก็หามตัดพื้นแล้วก็บัดขึ้นมาแล้วก็สุกใส่ล่อมาเต็มล่อนี่มันบ่ได้นักเอามาไปดัง
เขาแก่ง่ายๆเบาๆทำแก่
มืออยากสู้เอารถจักรไปแก้ว
เขาแก่จะตู้บ้านเบาๆอี
จักแก่ลากก็ได้อยู่
ฮะ
บ่ขับตางหยาบเขาสิไปละ
บ่แล
บอกกันไป้ลากทางยางมันยังนะ
วใครสิเอารถจักรไปแก่รถคอยกระเพเลยเนาะ
เอา
สุกมานี่แหละมันสิเมื่อยพอสะใด
ไปสิเป็นละบางครั้งเอาไปละมันยังเต็งเต็ก
เออ เออ
นั่นเห็นว่ากูเห็นกูก็ได้นี่
สุกใส่ล่อมาสุกอ้าวมันไม่ได้นักพอเท่าใด
มาแต่ทางก่อนทางเดียว
ไม่
เออทางยางวะ
พื้นมันตาย มันไม่ได้นักมันเบา
คือรถกูจะเก่าแล้วแกมันก็จะมาตะคุอะไรเลย
อืมโอ้ยคักคักเลยเคยล่อเลยบัดนี้ ได้ล่อสุกเลย
ปวดเวลามาเขาไปทางนี่นะ
เพิ่นกบกระเมดเตบเพบอยู่เพิ่นกบ
บริดังย่อยแล้วกูต้องซื้อ
อืม
มันทำทางไพ่เลยล่ะ
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องมาหาบ้านทั้งเฮือนเด้ออยู่ดีมีแห
ไฟเราประมาณนี้ว่าจะย่องมาไว้
้งเนาะเออ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้พรคือว่าแหละทำดีก็ได้ดีคนเฮา
หน่วยเนี่ยมัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่ความปลอดภัยหาบ้านทั้งเฮือน
เขาทำตัวมาเขาไปสัวตามมันบัวเห็ดแล้วมันบอกอยู่คนละเรื่องเลย
ทำสวยได้สวยทำดีได้ดีคือเพิ่นว่าเลย ไปง่ายมาง่ายไม่มอนคือว่ามามันนี่นะโชคดี
เอาอยู่เอาลงคนอยู่เขาเองเอายังมาอยู่สิที่ว่าจะเกิดนะอายกูคนผู้ยังนี่
ซื้อปี้รถ สองปีเออ แล้วพัด มีรถตู้มาไปไปไปคนละห้าสิบบาท
เออเออผมว่ามันก็มันมีเสียงไก่
ไปรถตู้วะ
ขันว่าตั้งนั้นเป็นบ้ามึงเลยเข้าไป
<laughs> โอเคพี่น้องอ่ะซ้ำนี่ละบาย